สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถขุดนะครับของยี่ห้อ KOMATSU นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปเลยนะฮะแล้วก็ชื่อรุ่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว พี ซี หนึ่งสามแปด ยู เอส รุ่นแปดนะครับผมมาเป็นรุ่นแปดนะตัวนี้เนี่ยก็แน่นอนนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นจากเครื่องยนต์เล็กธรรมดานะครับผมมาเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแน่นอนการทำงานของเขาเนี่ยก็จะสามารถทำงานได้ไวนะครับแล้วก็อัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะประหยัดกว่ารุ่นเก่าๆด้วยเช่นกันนะครับนี่นะอ่าแล้วก็ตามสไตล์ ยู เอส นะฮะที่ผมได้แจ้งไปนะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น body นะฮะท้ายมนแบบนี้เลยนะครับเน้นความคล่องตัวของตัวรถเนี่ยเป็นหลักเลยนะครับอ่าเป็น ยู เอส นะเนี่ยนะฮะท้ายของเขาเนี่ยจะมนนะฮะเวลาที่เขาสวิงเนี่ยก็จะสวิงนะฮะไม่เลย track ของเขานั่นเองนะครับซึ่งก็หมายความว่านะฮะถ้าเกิดตัวรถของเขาเนี่ยสามารถเดินเข้าไปได้นะฮะเราก็สามารถสวิงทำงานได้เลยนั่นเองนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดท่านใดเอาไปลุยใช้งานก่อสร้างนะฮะหรือว่าใช้งานในโรงงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นโรงงานรีไซเคิลหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมก็ตามเนี่ยที่ต้องที่ต้องการความคล่องตัวเป็นหลักเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ที่สำคัญเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะฮะเขาจะมีตัวกล้องหลังแบบนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนั่นเองนะครับเนี่ยนะฮะหล่อมากๆนะฮะด้านหลังก็จะตีตา KOMATSU แบบนี้เลยนะครับช่วงลงช่วงล่างของเขาเนี่ยคันนี้นะฮะบอกได้เลยว่ามาสวยนะเนี่ยนะฮะรอยผุเนี่ยไม่มีเลยนะครับช่วงล่างสวยมากนะครับอ่าโอเคเนี่ยนะครับสวยนะครับเฟรมนี่ก็สวยไม่ผุนะตัวดงตัวเดินนี่เหลือเยอะนะครับเนี่ยนะฮะ อ่าเหลือเยอะมากนะครับ เนี่ยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเปิดดูปั๊มไฮดรอลิกให้ดูนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยนะครับผมในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขาเนี่ยก็มาแห้งดีมากๆนะครับจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับตัวนี้นะครับด้านข้างของเขานะฮะก็จะตีตาชื่อรุ่นแบบนี้เลยนะครับเป็น บี ซี หนึ่งสามแปด ยู เอส แบบนี้เลยนะฮะอ่าในส่วนของ boom arm นะครับไม่มีรอยร้าวรอยดามนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ตามที่ได้บอกไปตามชื่อต้นคลิปนะฮะเขาจะเป็นตัวที่มีลายหัวกระแทกแบบนี้ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะฮะเอาไปลุยใช้งานก่อสร้างได้สบายๆเลยนะครับไม่ต้องไปนั่งไล่ติดนะฮะระบบแยกเพิ่มนะครับเนี่ยนะฮะตัวนี้ก็ติดมาให้พร้อมเลยนะครับจากโรงงานที่ญี่ปุ่นเลยนะฮะเนี่ยนะครับแล้วก็บุ้งกี่ของเขาเนี่ยก็มาเนื้อเต็มนะมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับผม <laughs> เวลาใช้งานยกของเล็กน้อยเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะลายแจ็คมาพร้อมนะครับ boom arm อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีรอยร้าวรอยดาวเช่นกันนะครับเป็นเนื้อเดียวเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ นี่นะฮะสภาพหน้าตาด้านบนก็จะประมาณนี้นะครับลูกค้าครับ นี่นะฮะหลังคาโอเคเลยนะ โอเคเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยตัวนี้นะฮะก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับแบบนี้เลยนะฮะเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัวเดียวกับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นแปด ปกติเลยนะครับต่างกันแค่ที่ body ภายนอกอย่างเดียวนะครับผมมาแล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์นะฮะ สี่ ดี เก้าสิบห้า แอล นั่นเองนะครับตัวเดียวกับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นแปด ทั่วไปเลยนะครับเดี๋ยวไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะฮะไปดูสภาพใกล้ๆกันครับ นี่นะครับผมในส่วนของสภาพเครื่องยนต์เนี่ยก็มาแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมของเขานะครับไม่มีเลยนะฮะที่สำคัญการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นและก็ค่อนข้างเงียบดีมากๆนะครับลูกค้าครับมาโอเคเดี๋ยวเรานะฮะปิดฝาเครื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดกรองอากาศกันดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาปิดท้ายนะฮะในส่วนของสภาพภายในของเจ้าคันนี้กันนะครับไปเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ ไหนๆครับถัดลงมาในส่วนของแผงหม้อน้ำนะฮะอันนี้ก็เป็นหน้าตานะฮะของเจ้าตัวแผงหม้อน้ำของเจ้าตัว พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ยู เอส คันนี้นะฮะแล้วก็เวลาที่เรานะฮะมาสวิตช์พวกกรองอากาศหรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยก็สามารถทำที่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวได้เลยนะครับเนี่ยนะเขารวมกระจุกมาให้ฝั่งเดียวเลยนะครับเป่ากรองนะฮะทำความสะอาดแผงหม้อน้ำเปลี่ยนแบตเอยหรือว่าเติมที่ปัดน้ำฝนเนี่ยก็ทำตรงนี้ที่เดียวได้เลยนะครับผมนี่นะฮะอ่าถือว่ามาสวยมากๆนะคันนี้นะครับเดี๋ยวลองไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับแล้วก็เจ้าประตูของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ออกแบบมาดีด้วยนะตัวนี้นะฮะก็จะทำมาเป็นแบบประตูสไลด์อย่างที่ผมได้บอกไปนะฮะเขาเน้นความคล่องตัวเป็นหลักนะฮะพวกนี้เนี่ยก็จะทำมาเป็นประตูสไลด์แบบนี้นะครับเพื่อเพิ่มความคล่องตัวนะฮะให้กับตัวรถนะครับไม่ต้องมานั่งเปิดโดยใช้พื้นที่เยอะๆเหมือนตัวรุ่นที่เป็นท้ายยาวแล้วนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็นประตูสไลด์แบบนี้เลยนะครับคล่องตัวมากๆนะฮะโอเคเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่นะหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้นะครับก็เหมือนกับตัว พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ รุ่นแปดทั่วไปเลยนะฮะหน้าตาภายในเนี่ยเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะฮะนี่นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ นี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสีแบบนี้แล้วนะครับสวยงามดูง่ายนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะก็เป็นหน้าจอสีนะฮะถ้าเกิดท่านใดที่เล่นรุ่นแปดอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองขับ test กันเบื้องต้นนะฮะ นะฮะ อ่า สวิงซ้ายขวานะฮะ ปึ๊บกวักเข้ากวักออกนะครับก็ใช้งานได้ครบดีปกติหมดนะครับอันนี้ผมลองเป็นแบบว่ารอบต่ำสุดของตัวรถนะลูกค้าครับถ้าเกิดเราใช้งานจริงๆเนี่ยรอบเราเนี่ยจะเร่งขึ้นกว่านี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ความไวของเขาเนี่ยก็จะเยอะกว่านี้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเราลองกันแบบรอบต่ำให้ดูนะครับ นี่นะฮะ หน้าถอยหลังนะครับ ขวานะฮะ ซ้ายนะฮะ อ่าตัวเดินเนี่ยก็ถือว่าสู้แรงดีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับบิดตัวสู้แรงดีหมดเลยนะนี่นะอ่าก็ถือว่าปั๊มแรงทำงานไวนะฮะตัวเดินเนี่ยก็สู้แรงดีมากๆนะครับนี่นะอันนี้ก็เป็นในส่วนของสภาพภายในนะครับแล้วก็เป็นการลองขับ test นะครับเบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ยู เอส รุ่น แปด คันนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะครับในที่เบอร์โทรที่ขึ้นตัวนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวพอเราใครต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขานะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเต็มสูบนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะนี่นะครับอ่าคันนี้เนี่ยก็มารถแรงพร้อมใช้นะเครื่องปั๊มของเขาเนี่ยทำงานได้แรงดีปกติหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับผมที่สำคัญนะฮะได้ลายหัวกระแทกแบบนี้จากโรงงานด้วยนะครับคุ้มค่ามากๆนะฮะถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับกับตัวรถขุด KOMATSU PC หนึ่งร้อยสามสิบแปด ยู เอส รุ่น แปด คันนี้นะครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้สินค้าตัวใหม่ของเรานะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยค่าตัวของน้องเนี่ยอยู่แค่ล้านสามนิดๆเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ